นี่ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะ
เนปาล
ไม่ใช่นี่เนปาล
จำเอาไว้นะเนปาลนะเนปาลอันนี้หัวเราะเนปาลหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจไหม นี่เนปาล
เอ๊ะสงสัยหัวเราะดังอ่ะอาจารย์ดังไปถึงเนปาลแล้วเนี่ย
ไอ้ที่พูดนี้เนี่ยไม่ใช่พูดด้วยความสะใจพูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจ พูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทั่วโลกเขากำลังจับตามองประเทศไทยว่ากำลังเดินไปคล้ายๆเนปาลครับ เพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์วันนี้นะครับซึ่งเป็นรัฐบาลที่เขาตั้งมากับมือ ปั้นมากับมือ
เขาเนี่ย
อุตสาห์เขาก็คือเขา
เขาไม่มีชีวิต เขานี่มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะอาจารย์ภูเขาเหล่ากอ
เขาก็คือเจ้าของคอกม้านั่นเอง เพราะพลเอกเปรมบอกเราอย่างนั้น ใช่ไหมตั้งมากับมือใช้เล่ห์ใช้กลใช้มนต์ใช้คาถาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ววันนี้ทำท่าว่าสอบไม่ผ่าน อุตส่าห์ยกยอปอปั้นให้เป็นถึงอภิสิทธิ์ชัตถะก็ยังไม่ไหว
น้ำท่วมอาจารย์น้ำท่วม
กระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่นขึ้นจนกระทั่งว่า มีตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตำแหน่งราชบุตรเขยเจงกิสข่าน
ตำแหน่งอะไร อ๋อ
ก็ยังไปไม่รอดอยู่ดี
ตำแหน่งนี้อภิสิทธิ์ได้แต่ใดมา
<laughs> ก็ พระพิภพโลกาประทานให้ และไอ้ตรงนี้พูดก็พูดเนี่ยผมทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อข่าวสักเท่าไหร่ ไม่ใช่อันนี้ประเทศไทยอะพิเศษ
มีคนหลงมีคนหลง
แต่ว่าหนังจีนตอนนี้หนังจีน
ตอนแห่งจีน
ตอนนี้เจงกิสข่านนี่หนังจีน
อ๋อวนไปจีนแล้วครับ
เพราะว่าราชบุตรเขยเจงกิสข่านคนแรกนี่ก็คือสนธิลิ้มทองกุล
เฮ้ยเก่งคิดขาดอ๋อ ครับ
ไอ้นู่นคนแรก
อ๋อคนแรกครับคนที่สอง
คนที่สองก็อภิสิทธิ์ชัตถะ
อ๋อแล้วคนที่สาม
ไอ้คนที่สามเนี่ยมันไม่ใช่ราชบุตรเขยตีไทยวังไอ้นู่น ไอ้เชือก วังน้ำเขียวนะไม่ใช่วังน้ำเขียวตีไทยวังน้ำเขียว
โอเควังน้ำเขียว วังน้ำเขียวอากาศบริสุทธิ์มากผมไปมาอาจารย์
ใช่กำลังเย็นตอนนี้
ครับเย็นมาก
<laughs> เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์เนี่ยมีข่าวตรงนี้บางคนก็บอกว่า ภรรยาคุณอภิสิทธิ์ฆ่าตัวตายตั้ง 2-3 ครั้งบางคนบอกว่าขอหย่ามั้งเพราะอะไรได้ผัวเป็นนายกน่าจะดีใจนะ
ใช่
แล้วที่สำคัญที่สุดที่ผมเอะใจว่าน่าจะมีข้อมูลของความเป็นจริง
ครับ
เพราะเมียนายกรัฐมนตรีทุกคนต้องขอเครื่องราชให้เมียเป็นคุณหญิงถ้าสูงขึ้นก็เป็นท่านผู้หญิง
ครับ อื มครับ
บุญเรือนชุนวันท่านผู้หญิง
ครับ
นะคุณหญิงอ้อก็คุณหญิง
ท่านครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
บรรหารศิลปอาชาเป็นนายก11 เดือนขอเครื่องราชให้คุณหญิงแจ่มใส
อืม
ศิลปอาชา
ครับ
สุภัตรามาศดิษฐ์ไม่ได้เป็นเมียนายกเป็นแค่รัฐมนตรียังได้เป็นคุณหญิง
ครับ
และอีกคนหนึ่งครับไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นแค่หมอผมหย่อยๆก็ยังได้เป็นคุณหญิง หมออะไรอ่ะ
อันเนปาลเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ประเทศไทย
ประเทศไทยประเทศไทย
หมอพรทิพย์เอ้าก็ผมแกหย่อยๆ ไม่ได้เป็นคุณหญิงอ่ะ มันมีอยู่คนเดียวที่ไม่ได้เป็นคุณหญิงก็คือเมียนายชวน คนเดียวตอนนั้นเนี่ยในประเทศไทยตั้งแต่มีนายกมามีคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้เป็นคุณหญิงเหตุที่ไม่เป็นคุณหญิงก็เพราะนายชวนแกขอเครื่องราชให้ไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะเป็นเมียเถื่อน
อืม อ๋อ
ไม่แต่งงานไม่จดทะเบียนสมรสมันก็เถื่อน
อ๋อ
แต่เรื่องเอาเมียเพื่อนยกเว้นนะนายชวนไม่เอาเมียเพื่อน ไอ้นี่ถูกปรับไปแล้วศาลตัดสินไปแล้วตรงนี้ห้ามพูดเด็ดขาด
ห้ามพูดใช่ไหมอาจารย์
ห้ามพูดเรื่องเอาเมียเพื่อนไม่ได้
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดนะพี่น้อง
ห้ามพูดห้ามพูดไม่ใช่เพราะเขาจดทะเบียนหย่ากันแล้ว
ห้ามพูดห้ามพูด อ่า
คนเดียวคนที่สองก็เมียท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกมายังขาดอีก2 เดือนครบ2 ปีใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ
ครบ 2 ปี
ครับผม
ลูกเขา11 เดือนชวลิต11 เดือนบรรหาร11 เดือนขอเครื่องราชเป็นคุณหญิงไอ้นี่เกือบ 2 ปีแล้วทำไมไม่ขอเครื่องราชให้เมียล่ะ
เสือเดือน 2 ปี อืม
หรือเมียไม่เอา
อืม
เมียไม่น่าจะไม่เอานะ
อาจารย์รู้ได้ไงว่าเขาเอาไม่เอา
แล้วก็เราก็ต้องสันนิษฐานว่าผัวเป็นนายกขอเครื่องราชมันเป็นเกียรติ
อ๋อ ครับ
สำหรับตัวเองการเป็นคุณหญิงมันเป็นเกียรติใช่ไหมอย่างน้อยอ่ะ
ครับ
และทำไมจะไม่เอาอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะอภิสิทธิ์ไม่ขอให้มากกว่า
อืม
ทีนี้การไม่ขอให้
ใช่มาจากนู่นเลยอาจารย์
เอามันฟังเหตุผลดิ
ใช่หมด
ก็นี่ก็คือเราจารในเหตุผลไง นะผมไม่เชื่อว่าภรรยาจะไม่เอาแต่น่าจะเหตุผลผัวไม่ขอให้มากกว่า
อ่า อืม อื
นะครับถ้าผัวไม่ขอให้และเมียจะเอาได้ยังไงอ่ะ
ม แล้วเมียไม่สะกิดให้เอาอ่ะ
ไม่รู้ไอ้นั่นคนละเรื่อง
ให้เอาเนี่ย
ไอ้นั่นหมาจำลองไอ้นั่นหมาจำลอง เมียสะกิดหมาจำลอง สะกิดยังไงไม่เคยสะดุ้งเลยหมาจำลอง นะแกถึงออกมาประกาศเลยไม่นอนกับเมีย
อ๋อ
เหตุผลลึกๆคือนกเขาตาย นกเขาตายกลายเป็นผู้วิเศษ แต่อภิสิทธิ์เนี่ย
ครับอาจารย์
สันนิษฐานว่าน่าจะเกรงใจลูกสาวเจงคิดขานมากกว่า
อื ม ปมมันอยู่ตรงนี้เอง
อ้าว
อ๋อ
นะ ลูกสาวเป็นราชบุตรเขยเจงกิสข่าน
ครับ ครับ
จะไปขอให้ยังไงกับเมียเนี่ย
นะ
มันต้องฟังลูกสาวเจงกิสข่านเดี๋ยวเจงกิสข่านก็โกรธเอาเว้ยนี่ตรงนี้ครับ
อันนี้จีนใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นต้องฝากท่านที่เป็นสุภาพสตรีทั้งหลาย
ครับผม
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับภรรยาของท่านอภิสิทธิ์หน่อยอ้าวเจ๊เบียบฝากหน่อยครับเจ๊เบียบ ใครรู้จักเจ๊เบียบหน่อย
รู้จัก
เอาแค่เรื่องดาราเนี่ยโอ้ยเป็นข่าวรายวันเจ๊เบียบเนี่ยก็ต้องไปยุ่งกับเขาอะไอ้เรื่องดารา
ยุ่งกับดารา
มันเล็กๆไอ้นี่นายกมันเรื่องใหญ่เพราะเจ๊เบียบดังสักทีช่วยกระตุ้นเรื่องขอเครื่องราชให้ภรรยาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ก็ ครับ
หรือว่าเจ๊เบียบเกรงใจเจงกิสข่านด้วย ถ้าอย่างนั้นก็บอกมาว่าฉันไม่กล้ายุ่งหรอกนะยุ่งกับหนังจีนฉันไม่กล้ายุ่งนะ
หนังจีนนี่กระบี่ไวนะยัน
มันก็จะได้รู้ไว้
ครับผม
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ตะกี้ก็ค้างไว้วันนี้เราสามแนวทางแล้วนะ
ครับสามแนวทาง
สามแนวทางถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อไรเราคนเสื้อแดงหนุนพรรคเพื่อไทย
ครับผม
จะชอบไม่ชอบยังไงก็ต้องหนุนเพื่อไทยเพราะถ้าเราไม่หนุนเพื่อไทยเท่ากับเราส่งเสริมอภิสิทธิ์ ตรงนี้แต่ถ้ายังไม่มีการเลือกตั้งเพื่อไทยช่วยหนุนเสื้อแดงด้วย ช่วยไปบอกด้วยนะไปบอกพรรคเพื่อไทยด้วย <laughs> อย่ารังเกียจเสื้อแดงนะครับเพราะเสื้อแดงเป็นหัวคะแนนโดยธรรมชาติทีนี้พี่บอกว่าถ้าไม่มี นะไม่มีเลือกตั้ง
ครับถ้าไม่มี
ถ้าประยุทธ์ยึดอำนาจ
อืม
ไม่มีเลือกตั้งมันยุบพรรคหมดเสื้อแดงก็ชุมนุมเกิน5
อืม
คนก็ไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ
ครับ ทำไงอาจารย์
แนวทางใต้ดินขึ้นมาเป็นแนวทางหลัก
ซึ่งไม่เกี่ยวอาจารย์แล้ว
นะ
ซึ่งไม่เกี่ยวอาจารย์แล้วใช่ไหม
เกี่ยวดิ
เอ๊ะไงวะเนี่ย
ตอนนั้นแหละเกี่ยวตอนนี้ยังไม่เกี่ยว เพราะตอนนี้ยังสู้แนวทางประชาชนอยู่บนดิน
เงินกูอ๋อ
แต่ถ้าต่อสู้บนดินไม่ได้ก็ต้องมุดลงใต้ดิน
no
มันต้องเกี่ยวอยู่ดีอะ อย่าคิดว่าแกอย่างนี้นะ ขุดรูเป็นนะบอกให้รู้ก่อนขุดรูเป็นนะ เคยขุดมาแล้วอะแล้วเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องการขุดรูนี่ง่ายอะเขาไม่ขุดกับจอบอะ
ง่ายเลยจ้ะ เหรอ
เขาใช้เครื่องขุด
อ๋อ
ก็ดูซีรีส์ไม่เห็นนะ
ใช่ใช่
นั่นถ้าขุดกับจอบตายหมดนะ
เออ
ตั้ง800 เมตรขุดไหวเหรอจอบ เจาะกับรูเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราลงใต้ดินเรามีเครื่องเจาะรู
สรุปแล้วแนวทางใต้ดินนี่อยู่รูเหรออาจารย์
ดูเอ้าก็ใต้ดินมันก็อยู่รูสิใต้ดินอ่ะ นะ ทีนี้เครื่องเจาะรูในเมืองไทยมันอาจจะห้ามขายเครื่องเจาะรู เราก็ไปหาซื้อแถวลาวแถวเขมรเอาสิวะ ทีนี้เราก็เจาะรูจากเขมรมาโผล่เมืองไทย เจอแล้วครับกองทัพรูทีนี้ มันไม่ต้องห่วงละวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชามันนึกปวดหัววันนี้ออกมาขู่ทุกวัน
อย่ากดดันทหารอย่ากดดันทหารอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่ากดดันทหารอย่ากดดันทหารอย่างนี้เลยอาจารย์
คนชั่วเยอะ ฮะ ว่าไงนะ แต่มันไม่บอกว่าใครกดดัน มันบอกอย่ากดดันทหารอย่าดันมันไม่ใช่เสื้อแดงกดดัน
อ๋อ
ผีกดดัน
ผี
แม่นาคแม่นาค
แม่นาค โอ้เฉลยแล้ว
มันจะบอกอย่ากดดันอย่ากดดันทหารแม่นาคอย่ากดดันทหาร เพราะที่ผ่านมานี่แม่นาคครับ
อ๋อ
แม่นาคพระอาทิตย์นะแม่นาคพระอาทิตย์นะเอาตั้งแต่บิ๊กบ็อกไม่เห็นนะ
อาทิตย์ ครับ
ใช่ไหมสมัยสมัครเนี่ยนะยานะยา
ครับ ยา
ยาครับสมัคร หยุดเลย
ครับผม
ขนาดสมัครยังหยุดเลยเจอกับอิทธิฤทธิ์แม่นาคหยุดเลย แม่นาคพระอาทิตย์นะ
นี่ขนาดเป็นผีนะยัง
เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่า นะครับประยุทธ์เนี่ยบางทีไม่หมายถึงเราเพราะเราเคยไปกดดันทหารนะไม่มี
นี่ไงปั่นจักรยานนี่ไง
ฮะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานไปกดดันอะไรเขาอะทหารปั่นจักรยานรถจักรยานไปเจอกับรถหุ้มเกราะลงมาดูสิ <laughs> ไปกดดันเนี่ยเอาจักรยานไปดันรถหุ้มเกราะไหวเหรอมันไม่ใช่ตรงนี้ฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่ประยุทธ์ออกมาเนี่ยทำท่าจะยึดอำนาจ
ครับ
คนชั่วเยอะ คนชั่วเยอะประเทศไทย ถูกครับ
ครับ
คนเชื่อเยอะ คนชั่วเยอะ คนเชื่อก็เยอะ ว่าคนชั่วเยอะ พวกประยุทธ์นั่นแหละครับชั่ว
อันนี้ประเทศไทยใช่ไหมครับอาจารย์?